Glitter in the eyes, in the eyes, in the eyes.
Please welcome the President of Toyota Motor Thailand, Mr. Hiroyuki Yamashita, on the stage to give us a speech.
Good morning, สวัสดีครับ
ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 42 ที่เมืองทองธานีนะครับ จัดขึ้นที่อาคาร Challenger 123 เนี่ย หนึ่งในบูธที่ รถยนต์น่าสนใจ แนะนำให้คุณผู้ชมได้มาเยี่ยมชมเป็นอันดับต้นๆ ต้องเป็นบูธนี่เลยครับ โตโยต้าซึ่งในปีนี้ โตโยต้ามี product ใหม่ ซึ่งเพิ่ง launch ออกมาเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคือพระเอกของเราใน บูธ stand นี่แหละครับ นี่คือ Toyota Hilux Travo ว่ากันว่านับตัวเลขกันแล้วเนี่ย Toyota Travo ปรากฏโฉมพร้อมจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยก็ 57 ปีแล้วนะคุณผู้ชมเลือกรุ่นย่อยมานับ 10 รุ่นละ เป็นรองก็แค่ Toyota ประเทศไทย ซึ่งทำธุรกิจในบ้านเราก็ 60 กว่าปี นี่ 57 ปีคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูว่าในแต่ละรุ่นย่อยในแต่ละ segment ที่ Toyota ขนทัพมาจัดแสดงในงานครั้งนี้เนี่ยมีครบเลยครับ ตั้งแต่กระบะตั้งแต่ SUV BSUV PPV แล้วก็เก๋งซีดานจนถึงเก๋งซีดานขนาดเล็ก ขนาดใหญ่อย่าง แคมรี่ หรือจะเป็น รถยนต์ไฟฟ้า bZ4X ซึ่งก็เพิ่งแนะนำตัวแล้วก็พร้อมจำหน่ายโดยที่มียอดขายเนี่ย ถล่มทลายในทีเดียวเรียกว่าจับจองกัน ตอนนี้ไม่รู้จะส่งมอบเสร็จหรือยังครับคุณผู้ชมเอางี้แล้วกันมาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราวนเลยวนทีเดียววนซ้ายทีเดียวเลยว่าเราจะ มาดูคันไหนกันก่อน เอานี่เลยแล้วกันคุณผู้ชมเป็นตัวบ่งบอกถึง หน้าตาในสังคมสำหรับคนยุคนี้ Toyota Alphard ห้องนั่งเล่นหรูๆซึ่งมีเฟอร์นิเจอร์ซึ่งมีอุปกรณ์ตกแต่งรวมถึงเครื่องเสียงเนี่ย สมบูรณ์แบบที่สุด แม้กระทั่งช่วงล่างก็สอดคล้องกับการ set up เพื่อให้การเดินทางบนรถยนต์ Toyota Alphard เนี่ยเหมือนการเดินทางบน ห้องนั่งเล่น ซึ่งอำนวยความสะดวกสบายครบทั้งความสะดวกสบายความผ่อนคลายและสุนทรียะจากสิ่งต่างๆ รวมถึงผู้ขับก็ขับได้ง่าย ๆ ที่แน่นอนว่าปลอดภัยกันทั้งครอบครัว ซึ่งมันเป็นรถครอบครัว ซึ่งหลายๆ ครอบครัวมองหาและก็จับจองอยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Alphard มานี่ครับ ย่อมลงมาจะเรียกว่าเป็น PPV ก็ได้นะครับ เป็น PPV Hybrid จาก Toyota อีกรุ่นหนึ่งซึ่งก็ขายดีนะครับ เป็น Innova Zenix ซึ่ง Zenix ตัวนี้ต่างจากรุ่นก่อนนะเมื่อรุ่นก่อนนี้จะเป็น body on frame เหมือนเขาจะใช้ แชสซีของกระบะ แล้วก็เอา กระดองเนี่ยครอบลงไป แต่อันนี้ไม่ใช่ละ เป็นคล้ายๆ monocoque ละ ปั๊มขึ้นรูปขึ้นมาเป็นตัวถังเป็น body เลย แล้วก็มีห้องโดยสารที่ ยาวกว้างมิติใกล้เคียงกับรถกระบะ วีโก้หรือทาโวในปัจจุบัน ส่วนอีกคันหนึ่งมาทางนี้ ถ้าต้องการความแข็งแรง ต้องการที่แบบ พร้อมลุย แล้วก็เดินทางในทางดำหรือทางลาดยางเนี่ย ได้ทุกรูปแบบ มันเหมาะสำหรับการเดินทาง ใช้งานระหว่างจังหวัดระหว่างเมือง หรือ ไปพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ต่างๆได้ นี่ครับคือ Toyota Fortuner ซึ่งตัวนี้เห็นสีแดงคุณผู้ชมแน่นอนว่ามันคือ Toyota Fortuner ซึ่งเป็นรุ่น GR Sport แล้วยิ่งพิเศษกว่านั้นคือรุ่นนี้ตกแต่งพิเศษจาก พันธมิตรบริษัทที่ Joint Venture กับ Toyota ทำอุปกรณ์ตกแต่งขึ้นมา ซึ่ง น่าจะมีจำหน่ายรวมชุดแต่งแล้วก็ พร้อมที่จะ รวมยอดผ่อนต่อเดือนอะไรไปเลยได้ประมาณนั้นเลยนอกจากรถราคาตั้งรถยนต์หารด้วยจำนวนผ่อนแล้วจำนวนเดือนผ่อนแล้วบวกจำนวน มูลค่าของเครื่องชุดอุปกรณ์ตกแต่งเหล่านี้คุณผู้ชมรวมลงไปเลย แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะหารรวมกันไปเลยได้เลย สะดวกไม่ต้องไปแต่งเองครับจากโชว์รูม ครับนี่ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Fortuner แต่ว่าเป็นรุ่นย่อยลงมาเป็น Leader เป็นเหมือน อันนี้เหมือนใส่สแล็ก แล้วก็เสื้อเชิ้ตผูกเนคไทนิดๆเดินลงมาไปงานได้เลย ต่างจากตัว GR ตัว GR นี่ ออกมาในป่าเจ้าของเหมืองเจ้าของไร่เจ้าของสวน ก็หล่อไปอีกแบบคุณผู้ชม ถัดมาจาก Fortuner มานี่เลยครับ ซีดานพี่ใหญ่ของ โตโยต้าซึ่งเป็นซีดาน จะเรียกได้ว่าเป็นซีดานซึ่งผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านนิยมใช้เป็นรถสำหรับครอบครัวเป็นรถสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า หรือจะพ่วงคุณหลานตัวเล็กๆไปก็ได้ นี่คือ Toyota Camry ซึ่งราคาก็ระดับประมาณเนี้ยขึ้นไปนะครับถึง ล้านกว่าบาทเกือบ2 ล้านบวกลบแล้วแต่หลักรุ่นนะครับแต่ถ้าเป็น หนุ่มสาวลงมานะครับ รุ่นนี้ครับเป็น รถยนต์ซีดานขนาดย่อมลงมาขนาด B ขนาดที่สาวๆหนุ่มๆวัยทำงานหรือนักศึกษา นิยมใช้กัน นี่คือ Toyota Yaris ATIV ซึ่ง ATIV ขายดีมากๆหลังจากที่เขาทำมันเป็นไฮบริดแล้วนะครับทำให้ยอดพุ่งถล่มทลายเลยทีเดียวมาต่อคันนี้ครับอีกคันหนึ่งถ้าคุณผู้ชมเบื่อซีดาน มันเหมาะกับงานในเมืองแล้วอยากจะไปต่างจังหวัดบ้างในบางจังหวะชีวิต วันหยุด นี่ครับ Toyota Yaris Cross เป็นแพลตฟอร์มเก๋งนั่นแหละครับเป็นโมโนคอกปั๊มขึ้นมาทั้งโครงสร้างแล้วก็ นำล้อใส่เข้าไปทั้ง4ล้อ บวกชุดอุปกรณ์ชุดช่วงล่างทั้งหมด อันนี้ก็จะยกสูงขึ้นมาหน่อยสูงกว่า ATIV ซึ่งมันสามารถที่จะเป็นรถยนต์ไปต่างจังหวัดไปชายทะเลใกล้ๆระหว่างเมืองกรุงเทพ 300-400 กิโลชะอำพัทยาเขาใหญ่อะไรประมาณอย่างนี้ได้สะดวกสบายแล้วก็ ทำให้ทัศนวิสัยในการขับ ดีขึ้น คุณผู้โดยสารที่นั่งร่วมคันมาด้วยก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินขึ้นด้วยความสูงของเขาทำให้การมองเห็นได้ไกลมากยิ่งขึ้นไปต่อกันทางนี้ครับ นี่ครับ พระเอกไม่ใช่สิคุณผู้ชมพระรองดีกว่าพระรองของงานนี้ นี่คือ Yaris Cross Nightshade เป็นสีใหม่ซึ่งเปิดตัวมาเมื่อวานลืนนี้มั้งครับซึ่งทาง Toyota ส่งข่าวให้สื่อมวลชนแล้วก็ นำรถลงโชว์รูมโชว์แล้วก็พร้อมที่ให้คุณผู้ชมได้มาจับจองในงาน Motor Expo ในครั้งนี้ ด้วยสีใหม่หลังคา two-tone นะครับสีเทาแบบเทากำลังนิยมอ่ะผมไม่อยากเรียกไปพาดพิงยี่ห้ออื่นเป็นเทาสวยอ่ะหลังคาดำหูดำ มีชิ้นนี้ครับชิ้นนี้มาใหม่ กระจังหน้าชุดใหม่ๆทำให้ Yaris Cross Nightshade คันนี้มันแตกต่างจากรุ่นก่อนทำให้รู้ว่าฉันคือรุ่นใหม่ ด้านล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำหูดำอย่างเงี้ยครับ ค่าตัวคันนี้ก็นะครับคุณผู้ชม 919,000 บาท ส่วนถ้าคุณผู้ชมสนใจจริงๆลองเข้ามาดูครับ ตัวแทนขายน่าจะมีmargin ค่าการตลาด แล้วก็ของแถมอื่นๆอีก นั่นคุยเป็นการส่วนตัวนะครับ มาต่อทางนี้คุณผู้ชมมาเป็นกระบะทำกินดีกว่า กระบะทำเงิน ซึ่งมีข่าวออกมาเมื่อเร็วๆนี้ว่ากระบะคันนี้มีคลังค้ำนะครับ มีคนช่วยค้ำ ทำให้การออกรถเพื่อไปทำมาหากินของ คนขยันทำมาหากินนั้นได้ออกรถได้ง่ายขึ้น แล้วก็โดยที่มีบยสนะครับเขาช่วยค้ำแล้วก็โตโยต้าก็ร่วมจอยกันทำให้สามารถผ่อนรถ แล้วก็สามารถถอยรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปนู่นเลยครับ เมื่อกี้ต่อสีเทาแล้วนี่ ตามยาริสสีเทามาเป็น Toyota Hilux Travo อันนี้เป็น E เป็นรถยนต์ Travo E แปลว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า คำว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่มันน่าตกใจและก็น่าตื่นเต้นคือ Toyota ทำรถกระบะไฟฟ้าออกมาขายเชิงพาณิชย์แล้ว แล้วก็พร้อมให้ใช้ในเชิงพาณิชย์แล้วด้วย สิ่งที่หลายๆคน อาจจะเป็นห่วง นอกจากความคงทนของแบตเตอรี่ ระยะการวิ่งที่เท่าไหร่ชาร์จแบบไหน เต็มชาร์จเต็มเร็ว สิ่งสำคัญที่สุดของกระบะ คือ ความแข็งแรงทนทานของช่วงล่าง ซึ่งประคองแบตเตอรี่ไว้อยู่ คุณผู้ชมดูนะครับมัน ที่บูธโตโยต้าเขาทำกระจกสะท้อนไว้ให้เห็นว่าเขาแพ็คแบตเตอรี่มาอย่างดี ไม่ต้องห่วงว่า ส่วนไหนจะ กระแทก แล้วก็เกิด ความเสียหาย มันน่าจะในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่า Travo E คันนี้จะไปเป็นออฟโรดเหมือน พี่ Hilux Travo ตัว Overland 4x4 แล้วก็ เป็นมีคำว่าพัดนะครับ อันนั้นลุยเต็มลุยจริง นี่ครับ ดูเผินๆแล้วไม่ แยกแทบไม่ออกว่ามันคือ กระบะไฟฟ้า แต่ถ้าสังเกตนอกจากข้างหน้าจะไม่ค่อยมี กระจังหน้าที่ไม่มีรูระบายความร้อนเพื่อไปเผาหม้อน้ำแล้วเนี่ยนี่ ในส่วนของการชาร์จนี่คือตรงแก้มซ้ายหน้าเนี่ยครับจะเป็นการชาร์จปลั๊กชาร์จอยู่ตรงนี้ ไม่มี ประตูหน้าต่างเล็กๆ เปิดเพื่อเติมน้ำมันนะคุณผู้ชม เอาล่ะ ทีนี้มาถึง ดงของ กระบะ Toyota Hilux Travo มารุ่นนี้ก่อนเลย มาตัวท็อปของเขาเลยคุณผู้ชมเป็น Overland นะครับคำว่า Overland เนี่ยมันจะโชว์อยู่ตรงนี้ให้คุณผู้ชมเห็น นอกจากคำว่า Overland แล้วเนี่ย Sport Bar เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ติดตั้งมาให้สำหรับ Travo Overland เป็น 4x4 นะครับ เครื่องยนต์ 2,800 ดีเซลนะครับ 204 แรงม้า แล้วก็แรงบิดตั้ง 500 นิวตันเมตร ส่วนคันนี้คันที่มาโชว์ อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมเขาก็จะมีพันธมิตรที่ร่วม ใช้อุปกรณ์ตกแต่ง มาร่วมกันบางชิ้นบางส่วน ส่วนล้อแม็กสำหรับคันนี้จะเป็น GR เป็นชุดแต่งของ GR GR ก็คือของ Toyota นั่นแหละครับ ที่ทำชุดแต่งเพื่อที่จะเสริมสมรรถนะเสริมลุคให้มันดูสปอร์ตและให้มันดู ว้าวและก็แตกต่างจาก Toyota Hilux Travo รุ่นเดิมๆถ้ารุ่นเดิมๆมาทางนี้ครับ สีเดียวกันเลยคุณผู้ชม สีเดียวกันกับ Toyota Hilux Travo E คันไฟฟ้าคันนั้นคือสีเทานะครับคุณผู้ชมอันนี้นี่ครับ standard จะเป็นแบบนี้ออกจากโรงงานออกจากโชว์รูม คุณผู้ชมจะได้แบบนี้ มันคือตัว Toyota Hilux Travo Overland Plus แล้วนะครับคุณผู้ชมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งต่อชิปกระชับนุ่มนวลมาดูด้านหน้ากันครับคุณผู้ชม อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไป หรือถ้ายังไม่ยันละเอียดพอคุณผู้ชมไปดูที่คลิปก่อนๆของ INCARS Channel ได้นะครับในตัวรีวิวของตัว Hilux Travo ที่เราไปรีวิวกันที่โชว์รูมที่บางนานะครับ นะครับคุณผู้ชม ก็ เลือกดู ว่าคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอยากได้ รถยนต์โตโยต้า segment ไหนรูปแบบใดไม่ว่าจะเป็นกระบะเป็น ซีดานขนาดเล็กซีดานขนาดใหญ่ PPV MPV หรือ SUVB ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของ Toyota ในบ้านเราในขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับบูธ Toyota ในปีนี้อย่างที่เห็นไปนะครับ ครบทุก segment ทุกระดับราคา ว่ากันตั้งแต่ หลักแสนปลายๆหลักแสนต้นๆ จนไปถึงหลายล้านบาทอย่างตัวอัลฟาดฝั่งนู้น
ก็ปีนี้นะครับโตโยต้าก็จัดแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นมากนะครับ มีครบทุก line-up ครบทุกขุมพลังนะครับ ก็ภายใต้กลยุทธ์ Multi Pathway นะครับ เราตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จะเป็นรถการพาณิชย์ รถพลังงานไฟฟ้า รถพลังงานไฮบริด รถยนต์นั่งหลายรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเรามีข้อเสนอพิเศษสุดนะครับดีลตอบจบครบทุกความต้องการนะครับ แล้วก็เรามีรถให้ทดลองขับในงานด้วยครับ ปีนี้รถที่เรานำมาแสดงไฮไลท์นะครับ อย่าง Hilux นะครับ ก็แน่นอนเพิ่งเปิดตัว Hilux Travo ล่าสุดในรุ่นนะครับ Overland นะครับ เรามีข้อเสนอพิเศษด้วยนะครับ เป็นดอกเบี้ย 1.89% หรือฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ Toyota Care PHYD นะครับ แล้วก็มีตัว Revo Z Edition นะครับ Hilux Champ ที่เราตกแต่งมาอย่างเป็นพิเศษนะครับ Fortuner รุ่นย่อยใหม่นะครับ Leader G Plus นะครับ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึง Fortuner ได้แบบจับต้องได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็รถพลังงานไฟฟ้าน้องใหม่ล่าสุดนะครับ New bZ4X นะครับ เรามีข้อเสนอพิเศษฟรีประกันชั้น 1 Toyota Care PHYD นะครับ เฉพาะในงานนี้นะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 บาทนะครับ ส่วนพระเอกอีกท่านหนึ่งนะครับ Travo E กระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของ Hilux นะครับ ที่ ประกอบไปด้วยความคอนเซปต์ QDR นะครับ แล้วก็แข็งแรงปลอดภัยนะครับ แล้วก็สไตล์ Hilux นะครับ โดยมีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านรถไฮบริดนะครับ แน่นอนครับมี Camry นะครับ Camry คันจอดด้านหน้าก็จะเป็นชุดที่ตกแต่งใหม่นะครับ เป็นเราเรียกว่าชุด Carismo Lux นะครับ อันนี้จะมีความสปอร์ต มีความพรีเมียมให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราราคาแนะนำช่วงเปิดตัวนะครับ เพียง 24,000 บาทต่อชุดนะครับ ปกติ 29,900 บาทครับ ส่วนน้องเล็กลงมาหน่อยก็เป็น Yaris Cross นะครับ เรามีตัวล่าสุดนะครับ บนเวทีเป็น Special Edition เรียกว่าNight Shade Version นะครับ ก็ดอกเบี้ยพิเศษ 1.55 หรือผ่อนเริ่มต้นประมาณแค่ 7,500 บาทนะครับ ส่วน Alphard Vellfire เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที ใครสนใจก็ติดต่อพี่ๆพนักงานขายได้เลย Corolla Cross Corolla Altis Innova Zenix Hybrid Line Up มาครบนะครับ ล่าสุดอีกตัวหนึ่งที่สปอร์ตหน่อยก็เป็นตัว GR86 ตอนนี้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งราคาเมื่อกี้ประกาศไปแล้วนะครับ แล้วก็ซีดานขายดีไม่ว่าจะเป็น Yaris Ativ Nightshade ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อเสนอพิเศษสุดในมีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0%หรือผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ 4,400 บาทนะครับ แล้วก็หรืออาจมีต่อที่ 2 เรื่องของฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ Yaris Hatchback สำหรับคนที่ยังเป็นแฟน Hatchback ก็ยังมีอยู่ แล้วก็Veloz เรียกว่ามีทุกชนิดชอบแบบไหนเดินมาชมได้เลยครับ นอกเหนือจากเมื่อกี้ดอกเบี้ยที่ผมบอกแล้วนะ เรายังมีเราเรียกว่าโปรแกรม Toyota Arigato โปรแจกใหญ่จัดเต็มนะครับ ก็ง่ายๆก็แค่สแกน QR code ลุ้นไปเลย 3 ต่อนะครับ ต่อแรกเนี่ยสแกนปั๊บ รับไปก่อนเลยบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด 0.4%นะครับ หรือจะเอาแพ็กเกจเช็คระยะ Smart Plan 50,000 กิโลก็ได้ ไม่พอต่อ 2 นะครับ ถ้าท่านมาดูแล้วท่านจองภายใน 7 วันหลังจากที่สแกนเนี่ยลุ้นอีกบัตรกำนัลนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ 3,000 กว่ารางวัลนะครับ มูลค่าบัตรกำนัลสูงสุดเนี่ย100,000 บาทนะครับ ต่อที่ 3 ออกรถไปแล้ว อยู่บ้านเฉยๆ เราไม่ยอมก็มีทริปลุ้นอีกท่านอาจจะได้รางวัลทริปไปญี่ปุ่นรางวัลละ 2 ที่นั่งมีอีก 10 รางวัลครับ เรียกว่าคุ้มที่สุดละที่จะมาออกรถโตโยต้าในช่วงเวลานี้ครับ ก็ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านครับ ทั่วไปนะครับที่เรามีก็แน่นอนเราเอา Ecosystem ของเรามาโชว์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Toyota T-Connect นะครับ Toyota Sure รถเก่านะครับ Accessory GR Collection ชุดแต่ง Modellista หรือการใช้ รถแบบไม่ต้อง worry free อะไรเลยก็คือเรื่องของบริการแบบคินโตะภายใต้ Toyota Leasing นะครับ แล้วก็แน่นอนเรามีทั้งมินิคอนเสิร์ต mini talk on stage แล้วก็พบกับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เหล่าศิลปินดังตลอดงานนี้ได้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเทศกาลที่ดีที่สุดในการที่จะมาออกรถ Toyota นะครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาร่วมชมที่บูธ Toyota ในงาน Thailand International Motor Expo 2025 นะครับ ก็วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม หรือไปที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับบูธโตโยต้าในงาน Motor Expo ครั้งที่ 42 นะครั้งนี้นะครับจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมเดือนหน้านู่นเลยครับ สำหรับในครั้งนี้แนะนำนะครับคุณผู้ชมครับอยากได้รถยนต์ทำกินรถยนต์ทำเงินรถยนต์สร้างรายได้ ก็ Toyota Hilux Travo ซึ่งมีแคมเปญกระบะพี่มีคนค้ำผ่อนง่ายแล้วก็เป็นเจ้าของง่ายขึ้น หรือจะเป็นรถยนต์สำหรับครอบครัว Toyota Camry ซีดาน 4 ประตูคันใหญ่ รองลงมาก็จะเป็น Toyota a t i v หรือจะเป็น Yaris Cross หรือจะเป็นกระบะไฟฟ้าคุณผู้ชม ที่นี่ก็มีให้ทดลองขับนะครับ ด้านหลังก็สามารถแจ้งความจำนงได้ว่าอยากจะลองขับ Toyota Travo E นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นที่เนี่ยครับในบูธ Toyota เนี่ยยันนู่นเลยครับ ระดับราคาตั้งแต่ 500,000 ปลาย ใกล้ๆ 600,000 ยันไปถึง 4 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน Toyota Vellfire แล้วก็Alphard ฝั่งนู้นเลย หรือจะเป็นราคาย่อมเยาสำหรับ รถ ครอบครัวขนาดเล็กหรือครอบครัวใหม่ หรือ คนทำงานรุ่นใหม่ๆ ก็เป็น SUV BSUV ก็คือ Yaris Cross หรือจะเป็น Toyota Corolla Cross ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็มาเลือกมาชมมาดูเอานะครับ แล้วก็ลองปรึกษาตัวแทนขายของ Toyota ในบูธเขาน่าจะให้คำแนะนำแล้วก็ให้แคมเปญดีๆ กับคุณผู้ชมได้มากกว่าผมณตอนนี้ลองเข้ามานะครับ อย่างที่บอกครับ 28 พฤศจิกายนจนถึง 10 ธันวาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับ แวะมาชมครับที่บูธโตโยต้า